สวัสดีครับ เรามาลงลึกเรื่องราวในเทพยาฮันลี่ตอนที่ หกสิบห้า กันต่อนะครับ เอ่อหลังจากเรื่องของหมอโม่เนี่ยฮันลี่ก็ต้องเจอกับสถานการณ์ใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ คือเขาต้องหาทางอยู่ในหุบเขาหัตถเทวะต่อให้ได้ แล้วก็ต้องสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เลยในสำนักเจ็ดสุดยอด
ครับ เริ่มจากที่เขาไปเจอเออความลับในห้องลับก่อนเลย
อืม ใช่ค่ะ เขาเจอตำราวิชาลมปราณนิรันดร์สปริง ฉบับเต็มที่หมอโม่ซ่อนไว้
ที่น่าสนใจคือหมอโม่เองก็แอบฝึก ทั้งที่ไม่มีรากฐานวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วตำราฉบับนี้มีตั้ง แปด ชั้นน่ะ ฮันลี่เคยเห็นแค่ หก ชั้นเองจากฉบับย่อ
โห การค้นพบนี้ก็เหมือนเปิดโลกให้ฮันลี่เลยสิครับ ทั้งเรื่องพลังที่สูงขึ้น แล้วก็ความทะเยอทะยานของหมอโม่เองด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ฮันลี่มุ่งมั่นจะฝึกวิชาเซียนมากขึ้นไปอีก แล้วเอ่อจังหวัดนั้นเขาก็กำลังจะทะลวงลมปราณชั้นเจ็ดพอดีด้วยจากการกินยาต่อเนื่อง
ทีนี้พอจัดการเรื่องหมอโม่ไปได้สักสองวัน เขาก็เริ่มแผนต่อเลย
ค่ะ คือปลอมจดหมายลายมือหมอโม่เลยนะ
อ่าฮะบอกว่าหมอโม่กลับบ้านเกิด แล้วก็เอ่อตั้งตัวเองเป็นคนดูแลผู้ป่วยแทน
ใช่ค่ะ อ้างว่าหมอโม่สอนวิชาให้หมดแล้ว แล้วก็ยังเขียนทำนองฝากฝังให้ผู้อาวุโสช่วยดูแลเรื่องอื่นแทนไปก่อนด้วย
ก็ถือว่ารอบคอบ แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะเขายังเด็กมาก ผู้อาวุโสบางคนก็คงสงสัย
แน่นอนค่ะ แต่ชื่อเสียงเดิมของหมอโม่ก็พอช่วยได้ระดับหนึ่ง แผนก็เลยพอจะเดินหน้าไปได้
พวกผู้อาวุโสก็เลยให้ลองงานก่อน ให้รักษาสิทธิ์เล็ก ๆ น้อยๆไปก่อน
อืม ซึ่งสำหรับฮันลี่แล้ว เรื่องรักษาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่เลย
เป้าหมายจริง ๆ คือการได้อยู่หุบเขาต่อ เพื่อใช้ขวดหยกวิเศษนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาต้องการพื้นที่ตรงนั้นมาก ๆ เพื่อจะได้เร่งโตสมุนไพรหายากได้ตามใจชอบ โดยไม่มีใครรู้ความลับเรื่องขวด
ถ้าตำแหน่งว่างนานไป อาจจะมีคนอื่นมาแทน หรือสำนักยึดคืน อันนี้กระทบแผนยาวแน่
ถูกต้องค่ะ เขาเลยต้องรีบสร้างความน่าเชื่อถือ ทีนี้แหละเขาเลยทุ่มสุดตัวเลย
ๆ ทุ่มยังไงครับ
ก็คือใครมารักษานี่หาลี่จัดเต็ม ใช้สมุนไพรหายากจากขวดหยกแบบ เอ่อ ไม่กลัวเปลืองเลย
อ๋อ แบบที่หมอโม่ไม่เคยทำเพราะหมอโม่จะประหยัดมาก
ใช่ค่ะ ผลก็คือการรักษาเห็นผลเร็วมาก แบบเร็วอย่างน่าตกใจเลย
ถึงขนาดว่าเคสหนักๆก็รักษาให้ดีขึ้นในไม่กี่วัน
นั่นแหละค่ะ จุดนี้เลยที่ทำให้ชื่อเสียงเทพยาหานลี่ดังกระฉ่อนไปทั่วสำนักเลย กลายเป็นว่ามีหมอเทวดาคนใหม่เกิดขึ้น
จริงๆ แล้วก็คือการใช้ทรัพยากรเข้าช่วยเยอะมากเลยนะ
ก็เป็นการสร้างชื่อที่เร็วกว่าฝีมือจริง ๆ ตอนนั้นของเขาอะนะคะ แต่ผลลัพธ์คือมัน work ชื่อเสียงดังไปถึงหูผู้บริหารระดับสูงเลย
จนกระทั่งเจ้าสำนักมาเรียกตัวไปพบ คนที่เคยเจอตอนทดสอบเข้าสำนักนั่นแหละครับ
อ่า ใช่ค่ะ คนเดียวกันเลย ดูเหมือนเจ้าสำนักหมาจะจำไม่ได้แล้วนะ แต่ก็ยอมรับในชื่อเสียงที่ได้ยินมา
ครับ แล้วก็เสนอให้หานลี่รับช่วงต่อหน้าที่ผลประโยชน์ต่างๆ ของหมอโม่เกือบทั้งหมด
ค่ะ แต่มีอย่างเดียวที่ยังไม่ได้คือตำแหน่งที่แสดงถึงความอาวุโส เพราะหาลี่เพิ่งจะ สิบเจ็ด เอง
อายุน้อยไป แต่ก็ได้สิทธิ์ต่างๆ เกือบครบ
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าสำนักหมากก็ยังใจดีเปิดโอกาสให้หาลี่ขออะไรเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ
ถือว่าเป็นการยอมรับสถานะใหม่ของเขาในสำนักอย่างเป็นทางการแล้วสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการปูทางไปสู่อิทธิพล ทรัพยากรอะไรต่างๆ ที่มากขึ้นในอนาคตของเขา
สรุปแล้วช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่าฮันลี่ใช้ทั้งสมอง ทั้งความลับเรื่องขวดหยก แล้วก็ทรัพยากรที่มีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริง
อือหือ เขาสามารถรักษาที่มั่นในหุบเขาไว้ได้ แล้วก็สร้างตัวตนใหม่เป็นเทพยาหาลี่ขึ้นมาแทนที่หมอโม่ได้สำเร็จ
ๆ เป็นการวางแผนที่แยบยลแล้วก็ใช้ความลับได้เป็นประโยชน์สูงสุดจริง ๆ
ค่ะ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า การสร้างชื่อเสียงแบบนี้ที่มันมีพื้นฐานมาจากการปกปิดบางอย่างเนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับเส้นทางของเขาต่อไปในระยะยาว